โอเค
วันนี้ผม กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง ทอมมี่ คาเวียร์นะ และในภายวันนี้ ผมจะมา ยกยืนไว้น้องๆ ผมยกยืนได้แล้วนะ ก็วันนี้เราจะไม่พูดมากนะ เราเจ็บคอ
ครับ
และใครอะปิ่นปอยไง
<laughs>
ปะมาไปดูกันเลยเอายกไปหน่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยระวัง
เห็นไหมห้ามไปบุญนะ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ตัวจากตัว มาดูกันเลยนะ เริ่มจากตรงไหน เอาทางไหน นะเดี๋ยวจับให้ยาวๆใช่ไหม เอายาวๆเลย
มดส้มนะเห็นไหมมดส้มนะตีนนะตีนนะ
โอ้ย
เห็นไหมเข้าบ้านเลย
ฮะ เป็นไงน้องๆสายยกมันต้องแบบนี้แหละนะ คำเตือนคลิปนี้อย่าทำตาม อย่าล่อเลียน อย่าล่อแบบ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะ กดไลค์ให้เด็ก
แค่นี้แหละครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
จะลาทำไมล่ะ บอกคลิปเฉย
สวัสดีครับกัน
ทำไม
จะโชว์อีกไหม ไม่โชว์จะปิดแล้วนะ
โชว์อีก
อ่ะ
ก็แค่บอกเฉยๆเนี่ย
มา
คำนี้ไปดูยาวๆของแท้เลย ไม่มีวันลงจนกว่าจะสุดดุน
แต่ว่ากลับมารถ เอาเวีย
มา ไปดูกันเลย สุดๆนะ
มากลับมาเลยลูกกลับมาเลย
เป็นไงน้องๆไม่ถือว่าต้องใช้ ไม่ใช้พลังมากหรอกนะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งยืนนะ สายยกละอันดูสายยกตัวเก่าไม่ยกละ
อ่ะขอยกแบบยาวๆอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
มา มา
อ่ะ มาปิดคลิป
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย